ที่ดินนสสามกหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เจ้าหนี้สามารถทำการยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดได้หรือไม่ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจก่อนว่าที่ดินนะครับก็มีการแบ่งแยกกันหลายประเภทด้วยกัน ที่ดินที่เป็นโฉนดนะครับก็จะมีตาคุดสีแดง ถือว่าเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ส่วนที่ดินนสสาม นสสามก นสสามขถือว่าเป็นที่ดินที่มีลักษณะของสิทธิครอบครองเท่านั้น ที่ดินนสสามก็จะมีตัวคุดสีเขียวแล้วก็สีดำขึ้นอยู่กับว่าเป็นนสสามระดับไหน แล้วถ้าลูกหนี้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินมีโฉนดนะครับ อย่างเงี้ยชัดเจนแน่นอน เรารู้ว่าเจ้าหนี้สามารถที่จะทำการยึดที่ดินนี้ออกขายทอดตลาดได้ แต่ถ้าเป็นที่ดินนสสามที่มีสิทธิเพียงครอบครองเท่านั้นเนี่ย ในทางกฎหมายถือว่าลูกหนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของมีสิทธิครอบครอง เวลาที่ลูกหนี้ไปเป็นหนี้กับเจ้าหนี้อื่นๆ สถาบันการเงินหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อสหกรณ์ต่างๆ ตัวเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะทำการบังคับคดีโดยการยึดที่ดินนสสามออกขายทอดตลาดได้